มีสองคนที่อยู่ที่หน้าร้านที่ตลาดย่าโมสาวคนสวยคนนี้นะครับกับแฟนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่แมงวันนะครับนี่ผึ้งกินอันนี้ก่อนนะ พอมันเย็นแล้วมัน ไม่หวานมาก มันยังเคี้ยวได้ ไม่งั้นมันจะเละ อร่อยมาก ทำไมขนมเปียกปูนมันสีเขียว
สีเขียวคือเขาใส่ใบเตยหรือเปล่า
ก็ใช่อะสิแต่ว่าผมเคยกินเปียกปูนตั้งแต่ผมเด็กๆก็อย่างเงี้ย ผมชอบเปียกปูนมากนี่เปียกปูนใส่กะทิ
แป้งข้าวเจ้าผสมแป้งมันนิดให้เหนียว
มันไม่หวานเกินไป
ก็ใส่กะทิไง มันก็เลยไม่ค่อยหวาน มัน
มัน เราก็ไม่หวานเกินไป ที่ผมชอบ คือ ขนมชั้นเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ทำไมมันไม่เป็นชั้นผมงงมากเลยเพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยนะผมก็จะลอกเป็นชั้นๆแล้วม้วนกิน แต่เดี๋ยวนี้ ทำไมมันไม่เป็นชั้นใช่ไหม เพราะว่ามันทำยาก
อันนี้ใบเตยนะหอม
อร่อยมากคุณผู้ชม อันนี้ก็ไม่หวานเกินไป อย่ากินเยอะเลย เดี๋ยว
กินไม่ทั่ว
ต้องกินให้หมด อันนี้ฝอยทองพี่ต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าหรือพี่มีเครื่อง
โรยเอง
โรยเองเลยเหรอ อันนี้ก็อร่อย อันนี้ของโปรดเลย ขนมหม้อแกง
ธรรมดาใส่หอมแต่ไม่มีต้องอยู่ตลาดตลาดถึงจะมีเพราะเราไม่ได้ขายที่นี่
ธรรมดาใส่หอมเจียวไงท่านผู้ชมมันไม่มีหอมเจียวข้างหน้า ดีแล้วล่ะครับเพราะว่าเวลาฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยมันบอกว่า ขนมอะไรใส่หอมเจียวข้างหน้าเราบอกก็ขนมไทยนี่แหละ
โอ้
ต้องกินชิ้นใหญ่ๆพวกนี้อร่อย
ใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาวันนี้กลับบ้านนะ อร่อย
แล้วใส่ถุงให้
แล้วอันนี้วุ้น
วุ้นมะพร้าวน้ำหอมนี่แหละ
มะพร้าวน้ำหอมน้ำหอมที่ใส่เข้าไปในนี้นะฮะ
ใช่ แต่มันจะหวานไหมล่ะกินนี่ก่อน
ไม่หวานไม่หวาน อันนี้หวานน้อยที่สุด
ใช่
เลยรอไง ถ้ากินจากหวานหวานหวานน้อยที่สุดไปหวานมากผมก็เลยกินหวานมากแล้วกินหวานน้อยที่สุดแต่ท่านผู้ชมความจริงแล้ว ที่ร้านของพี่สาวผมเนี่ย มีมากกว่านี้ แต่ยังทำไม่เสร็จเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะครับแล้วเปิดร้านกี่โมงจ๊ะ
เปิดร้านบ่ายโมงค่ะบ่ายโมงตรงใช่ค่ะ
บ่ายโมง โอ้เดี๋ยวต้องรีบเข้าครัวนะ
ตลาดย่าโมนะคะ
ตลาดย่าโมเลยใช่ไหมฮะร้านก็น่ารักแต่ว่าผึ้งเต็มร้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ผึ้งเยอะมาก
ใช่ไหม
ใช่
ผึ้งเยอะมากเคยโดนต่อยไหมจ๊ะ
โดนทุกวัน
โดนทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรละ
รู้สึกแต่ว่ามันก็ชินนะคะ
อ๋อชิน
ใช่
ไม่บวมด้วยใช่ไหม
บวมค่ะ
เหรอ
บวมปกติเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านไปเยอะนะแต่ว่า เดี๋ยวเรา จะเอาข้าวตังที่เขาทำที่นี่นะครับ ไม่ใช่นะที่จังหวัดนี้ แล้วก็เอาไปทำ อาหาร ที่สตูดิโอแต่สตูดิโอตอนนี้ผมขอย้ายไปอยู่บนเกาะนะครับซึ่งวิวสวยดีออกท่านผู้ชมโถ นะครับเปลี่ยนบรรยากาศซะบ้าง แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ด้วย
จ้า
นะครับแล้วขอบคุณน้องหน้านะครับแล้วขอบคุณทุกท่าน
ขอบใจจ้า
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะถ้ามาที่ตลาดย่าโม ความจริงมาซื้อที่นี่ก็ได้นะ แต่ที่ตลาดย่าโมต้องไปหลังบ่ายโมงแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวพบกันในสตูดิโอนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ